สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wiwean Channel นะคะ ตอนนี้เป็นคลิปที่อากาศจะทำในหัวข้อเรื่อง พรใดที่กำลังประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณจะเป็นอย่างไร มีไพ่ให้เลือกสามใบสามกอง ใบที่หนึ่งกองที่หนึ่งใบที่สองกองที่สองใบที่สามกองที่สามเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ ใบที่หนึ่ง ดึงดูดใบไหนที่สุดเลือกใบนั้นเนาะ ใบที่สอง ใบที่สาม ถ้าเลือกได้แล้วคลิกไปดูที่ time stamp ได้เลยนะคะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่หนึ่งใบที่หนึ่งใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คว่าพรใดที่กำลังประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณอยู่ก็คือกำลังสามแดงผลให้กับคุณเนาะเป็นอย่างไร ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่หนึ่งใบที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คนที่เลือกกองที่หนึ่งจะใช่ตัวตนของคุณไหมถ้าใช่ไปดูกันต่อถ้าไม่ใช่เลือกกองใหม่ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันคือเด่นมากนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมถ้าธาตุไม่ตรงนะคะให้ฟังพลังงานหลักๆกันวิมองว่าตอนนี้ ตัวตนของคุณนะเป็นคนที่แบบมีความมุ่งมานะมีความมุ่งมั่นมีความขยันมีความอดทนเป็นคนที่สามารถที่จะทำในสิ่งที่คุณถนัดได้ในทุกๆวันถึงแม้จะมีเรื่องน่าเบื่อถึงแม้จะมีเรื่องที่ อะไรเข้ามาก็ตามมันจะทำให้คุณมีความ ปรารถนาในสิ่งที่ทำอย่างรุนแรงและคุณก็จะสามารถที่จะทำมันได้เรื่อยๆคุณมีความรับผิดชอบที่ดีมากๆมีความรับผิดชอบสูง และเวลาทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ลงรายละเอียดในดีเทลถ้าทำคุณจะไม่ทำแบบผิวเผินคุณจะเป็นคนที่ลงรายละเอียดจนกว่าคุณจะมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในสิ่งที่คุณทำ ตอนนี้วิมองว่าคุณน่าจะกำลังรอเงินปันผลรออะไรสักอย่างหนึ่งวิมองว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งปัญหาหลักๆของคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการการรอคอยการเงินการรอคอยในสิ่งที่จะได้คุณกำลัง หมุนเงินกำลัง balance กำลังจัดการเงินอย่างเต็มที่ในตอนนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเงินที่เข้ามาหาคุณมันอาจจะเข้ามาแล้วคุณออกไปลงทุนลงลงลงรอนแล้วก็อาอาจจะรอในเรื่องของผลกำไรงดงามที่ตามมาเนาะ แต่ตอนนี้แนวโน้มมีมองว่ามันก็มองเห็นแหละอนาคตรำไรรำไรอะว่าเงินกำลังจะเข้ามาแต่ต้องต้องต้องใจเย็นๆคุณจะต้องแบบโฟกัสในเรื่องของการเงินเป็นอันดับแรกก่อนเลยในตอนนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณคุณใจร้อนคุณวู่วามแล้วคุณใช้เงินอย่างขาดสติเนี่ยมีโอกาสว่าคุณจะแบบช็อตได้สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ดังนั้นในเรื่องของการเงินในตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับคุณเลย คุณจะต้อง balance ตัวเอง คุณจะต้องบริหารจัดการให้ดีที่สุดเงินที่รอในอนาคตข้างหน้าอันใกล้นี้แหละ มันกำลังจะเข้ามาแล้ว แต่ว่าในระหว่างที่รอเงินอยู่เนี่ย คุณจะต้องจัดการเป็นอย่างดี ดังนั้นคุณอาจจะเก่งในเรื่องของการหมุนเงินเนาะ ในเรื่องของการจัดการ ในเรื่องของการแบบเงินตึงๆอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยคือปัญหาที่คุณได้เจออยู่ แต่ว่ามันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีในอนาคต แต่ว่าคุณจะต้องบริหารจัดการด้วยสติปัญญา เนาะ มันถึงจะไปรอดได้ แต่ถามว่ามันมันถึงขั้นแบบวิกฤตไหม จะไม่วิกฤตหรอก เพราะว่ามันจะมีช่องทางการหมุนอยู่ มันจะมีช่องทางการไปได้อยู่ในตอนนี้นะคะ มาดูซิว่าพรใดที่กำลังจะประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณเป็นอย่างไร The Wheel of Fortune สี่ไม้เท้า หกไม้เท้า ห้าถ้วย เด็ก เด็กถ้วยนะคะ New Life แล้วก็ Chopwood Wait and Yes พรใดที่กำลังประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณวิมองว่า เนี่ย พรที่ประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ผลสำเร็จ ในเรื่องของการงานหน้าที่การงาน ความมั่นคงในอนาคตของคุณ เพราะว่าโชคชะตาเขาเหมือนกับว่ากำลังจะเปิด ดวงกำลังจะเปิดให้กับคุณได้มีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าแฟนก็ได้เนาะในอนาคตที่จะเข้ามามีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจน แล้วให้ความมั่นคงในชีวิตของคุณ คุณจำเป็นที่จะต้อง สร้างความแข็งแกร่ง สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง สร้างความสุขให้กับตัวเองในตอนนี้ก่อน เพื่อที่อนาคตคุณจะได้รับความสุขความสบายในอนาคต ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ถ้าใครที่ที่รอคอยในเรื่องของการงาน การเงินที่มั่นคง คุณจะประสบผลสำเร็จอย่างงดงาม ในสิ่งที่คุณกำลังบริหารจัดการ หรืออะไรที่คุณรอคอยเนี่ย คุณจะได้รับ ถ้าคุณรอคอยเรื่องเงิน คุณจะได้เงินตกเบิกที่เป็นเงินแบบก้อนใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่า คุณรอคอยเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือรอคอยทั้งสองอย่าง คุณจะประสบผลสำเร็จทั้งสองอย่างแน่ๆ เพราะว่าทั้ง The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ความมั่นคง มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ดังนั้นสิ่งที่พรเนี้ยจะสำเร็จกับคุณ ก็เป็นพรที่นำพาชีวิตของคุณไปสู่ ชีวิตใหม่ ไปสู่ความสุขกายความสบายใจชีวิตของคุณในอนาคตคุณจะได้ไม่ต้องไม่ต้องมาเดือดร้อนแล้วมันเหมือนกับว่าโค้งเนี้ยเป็นโค้งสุดท้ายที่คุณอาจจะเสียใจที่คุณอาจจะผิดหวังที่จะทำให้คุณรู้สึกเศร้าแต่จากนี้ไปถ้าคุณ balance ตัวเองได้ในขณะที่คุณยังไม่รู้เลยว่าอุ้ยเงินตกเบิกฉันจะมาเมื่อไหร่หรือมันจะออกหัวหรือออกก้อยเนี่ยแล้วถ้าคุณคุณสามารถที่จะ balance คุณให้มีความสุขได้เนี่ยไม่ว่าอนาคตไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรก็ตามความสุขเนี้ยมันจะไปหล่อเลี้ยงทำให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายมันเหมือนเป็นชีวิตใหม่อ่ะดังนั้นไพ่ถึง แนะนำว่าที่ทำให้คุณรู้สึกแบบกังวลนิดๆเนาะอาจจะมีความวิตกกังวลหน่อยๆแต่ว่าถ้าคุณไม่เป็นไปตามโลกมายานั่นก็คือเหมือนกับว่าความวิตกกังวลของคุณไม่ได้เพิ่มทวีเหมือนโลกมายาว่าเฮ้ยถึงแม้ฉันจะไม่มีเงินแต่ฉันก็สามารถมีความสุขได้ถึงแม้ฉันไม่มีเงินในตอนนี้อาจจะไม่มีเงินก้อนแบบใหญ่ๆตามที่ปรารถนาแต่เชื่อมั่นเชื่อใจเชื่อมั่นในจิตวิญญาณปล่อยวางตัวเองให้สบายๆเนี่ยแล้วคุณเชื่อว่าเงินที่ฉันรอคอยหรือสิ่งที่ฉันรอคอยฉันจะได้แน่ๆ ถ้าคุณเชื่อมั่นในจิตวิญญาณเหมือนกับให้เกียรติเขาอะจิตวิญญาณของคุณจะนำพาความสุขความสมหวังความสำเร็จเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเพราะว่าไพ่บอกว่ายังไงยังไงคุณก็ต้องรอก่อนชีวิตใหม่ที่มีความสุขที่มีความสบายกำลังจะรอคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้าสิ่งนี้อนาคตที่มันจะส่งผลกระทบนั่นก็คือถ้าในอนาคตคุณจะเจอกับอะไรก็ตามเหมือนกับว่าชีวิตของคนเรามันมีขึ้นก็มีลงมันอาจจะมีช่วงที่แบบ สูงพุ่งไปสูงสุดแล้วมันอาจจะมีช่วงที่แบบ drop ลงมาแล้วคุณไม่วิตกกังวลกับสิ่งนั้นคุณปล่อยชีวิตของคุณให้มีความสุขให้มีความแบบสบายๆชีวิตของคุณจะพบเจอแต่ความสุขและความสบายดังนั้นนี่คือชีวิตใหม่ของคุณอยู่ที่ความคิดของคุณแล้วว่าคุณจะปล่อยวางคุณจะเชื่อใจจิตวิญญาณของคุณไหมถ้าคุณมีความสุขสบายๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะตั้งแต่ดูคลิปแล้วคุณพยายามสร้างความสุขคุณพยายามเชื่อจิตวิญญาณของคุณว่าจิตวิญญาณของคุณไม่ทำร้ายคุณหรอกเขาจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสุขความสมหวังแล้วเหมือนกับว่าคุณกับจิตวิญญาณของคุณทำงานอยู่ในวงล้อเดียวกันแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคชะตาของคุณกับพรอันประเสริฐมันจะทำงานเป็นล้อเดียวกันเนาะก็คือเป็นวงล้อเดียวกันอยู่ในระดับเดียวกันอยู่ในเส้นทางเดียวกันคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ connect กันเมื่อคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ connect กันทำงานอยู่ในระดับเดียวกันมันก็เหมือนกับว่า ไปไปได้ไว สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้รับ รวดเร็วเนาะสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้อย่างแน่นอนแต่ว่าไพ่ก็เหมือนกับว่าอยากจะแนะนำอะเนาะว่า สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะมันจะเกิดขึ้นแน่ๆแต่คุณจะต้อง say yes ก่อนว่าฉันได้แน่ๆฉันเป็นแบบนั้นฉันทำแบบนั้นให้คุณเป็นคนที่มีความสุขให้คุณเป็นคนที่แบบถ้าคิดว่าอยากได้เงินก็คิดว่าฉันมีเงินฉันจะซื้ออะไรก็ได้ซื้อในความคิดซื้อในจินตนาการก่อนแล้วสิ่งต่างๆค่อยตามมาทีหลังถ้าสมมุติว่าความสุขที่คุณปรารถนามันยังมาไม่ถึงก็ขอให้คุณทำตัวเองว่าฉันมีความสุขฉันเป็นคนที่มีความสุขแน่ๆคุณอยากเป็นคนแบบไหนให้คุณเป็นแบบนั้นในจินตนาการไปก่อนแล้วรอคอยไม่นานสิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณชอบบวชก็คือเป็นชีวิตที่สบายสบายปล่อยวางตัวเองแบบสบายสบายเนาะอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดแล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นพรอันประเสริฐที่คุณจะได้รับก็คือสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้สิ่งนั้นเงินกับงานที่สำเร็จเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณเงินก้อนใหญ่เงินตกเบิกเนาะที่คุณรอคอยคุณจะได้ถ้าใครที่รอความมั่นคงรอความชัดเจนหรืองานที่แบบประสบผลสำเร็จเนี่ยวิมองว่าคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างงดงามและจะได้งานที่มั่นคงที่นำพาชีวิตของคุณไปสู่อนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนนี่คือพรอันประเสริฐแต่อันดับแรกคุณจะต้องมีความสุขในปัจจุบันก่อนแล้วความสุขในอนาคตถึงจะตามมาแล้วพรอันประเสริฐจะประสิทธิ์ประสาทผลให้คุณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนี่คือกองที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สองใบที่สองใบนี้นะคะเรามาดูกันซิว่าพรใดที่กำลังประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ขอเช็คตัวตนของคนที่เลือกกองที่สองใบที่สองก่อนว่ากองที่คุณเลือกใบที่คุณเลือกนี้ใช่ของคุณไหมถ้าใช่ไปดูกันต่อถ้าไม่ใช่เลือกกองใหม่ได้เลยนะคะ อัศวินอ่าเด็กน้อยไม้เท้านะคะ สามดาบสองถ้วย Justice เนาะ Standing Stone แล้วก็ Three of Chalice สาม สามถ้วย คนที่เลือกกองที่สองใบที่สองคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนกุนกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกราศีตุลนะคะธาตุน้ำเด่นๆคนที่เลือกกองที่สองใบที่สองนี้ตัวตนของคุณนะเป็นคนที่แบบมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีความแบบว่า ค่อนข้างที่จะมีจินตนาการที่ดีเหมือนเด็กน้อยเนาะอ่าเริ่มต้น อ่าตัวตนของคุณเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าถ้าฉันจะเริ่มต้นแล้วฉันจะเริ่มต้นด้วยความสุขด้วยความเบิกบานมันเหมือนคนที่ที่ที่เป็นเด็กอะเวลาเล่นอะไรแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีความสุขสนุกสนานเบิกบานจินตนาการโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะคนที่เลือกกองที่สามเนี่ยจะเน้นมาทางความสัมพันธ์เป็นส่วนใหญ่เวลาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครก็ตามคุณจะเลิกคุณจะจินตนาการไปไกลถึงการเป็นครอบครัวการแบบแต่งงานการอยู่ด้วยกันในอนาคตดังนั้นคุณก็เลยคาดหวังในจินตนาการค่อนข้างที่จะสูงมีบางอย่างเนาะมีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณคาดหวังแล้วมันไม่เป็นไปดังใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เหมือนกับว่าเอ้ยทำไมฉันคิดแบบนี้และทำไมฉันฉันหวังไว้แบบนี้ทำไมมันไม่เป็นไปดังใจโดยเฉพาะคนที่แบบคุณรักมากๆแล้วคุณให้ความสำคัญกับเขามากๆแล้วคุณจินตนาการไปว่าคนคนนั้นจะได้อยู่ในอนาคตของคุณ แบบจีรังยั่งยืนแต่สุดท้ายแล้วความสุขที่คุณปรารถนามันยังล่องลอยมันยังเป็นแค่เพื่อนมันยังเป็นแค่คนคุยแล้วเมื่อไหร่ชีวิตของฉันมันถึงจะได้พบเจอกับความสุขและความสมหวังเสียทีมันเหมือนกับว่ามันเป็นความคิดที่คุณรู้สึกว่าปรารถนาอย่างแรงกล้าแต่สิ่งนั้นน่ะยังมาไม่ถึงบางทีบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณจะได้รับบางทีบางครั้งคุณก็มั่นใจในระดับหนึ่งแต่บางทีบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าทำไมมันยังห่างไกลแล้วมันเป็นจริงได้หรือเปล่ามันยังเหมือนกับว่าบางทีเนาะวันนี้อาจจะมีความมั่นใจแต่พรุ่งนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบลังเลสงสงสัยหรือแบบไม่มั่นใจหรือเอ๊ะแบบยึดปัจจุบันความสุขในปัจจุบันดีกว่าไหมฉันอย่าเพิ่งไปจินตนาการหรืออย่าเพิ่งไปคิดในเรื่องนี้เลยมันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบไม่รู้จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ วางลงหรือแบบมันก็ไม่ถึงกับสิ้นหวังอะไรขนาดนั้นความหวังมันมีอยู่ลำไรแต่สิ่งที่หวังมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่คุณปรารถนานี่คือพลังงานของคุณคนที่เลือกกองที่สองใบที่สองมันเป็นไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าคาดหวังไว้แต่ไม่แน่ใจว่าอนาคตมันจะเป็นไปดังหวังหรือเปล่าหรือกับคนที่คุณรักและปรารถนาบางทีบางครั้งมันก็ไม่ได้ดังใจอย่างเนี้ยคุณยังคิดว่าคุณกับเขามันจะได้สมหวังกันไหมในอนาคตนะคะมาดูซิว่าแล้วพรใดที่กำลังประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณเป็นอย่างไร สำหรับคนที่เลือกกองที่สองใบที่สองนี้เนาะ คนที่เลือกกองที่สองใบที่สองพรที่จะประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณแน่นอนในเมื่อคุณ โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะคุณพรที่คุณจะได้รับนั่นก็คือรักแท้คนที่เป็นรักแท้ที่เข้ามามอบความรักที่จริงจังมั่นคงให้กับคุณพรที่จะส่งผลให้กับคุณทันตามันอาจจะไม่ส่งผลให้กับคุณทันตาได้ทันทีเนาะที่ว่าเอ้ยฉันปรารถนาในความรักความสัมพันธ์คนที่รักฉันเป็นรักแท้คนที่เข้ามาข้างรักเป็นรักแท้ให้กับฉันฉันต้องการแบบทันทีคุณจะไม่ได้ แต่คุณจะค่อยๆได้พบได้เจอกับความรักที่ค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เป็นโอกาสในการเรียนรู้ เป็นช่องทางที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน วีมองว่าคนที่เลือกกองที่สองใบที่สองเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณได้เจอแล้วล่ะ คุณจะได้พบได้เจอ แต่ถ้าใครที่ยังรอคอยอยู่ อ่า ไม่เกิน ไม่เกิน ไม่เกินสิ้นปีเนี้ย คุณได้พบได้เจอแน่ๆ กับคนที่เป็นคู่แท้ กับคนที่ใช่ กับคนที่จะเข้ามาเป็นของขวัญ ถ้าใครที่ปรารถนาในความรักความสัมพันธ์ หรือเพิ่งจะ move on ออกจากสถานการณ์ความรักที่เป็น toxic ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นยาพิษสำหรับคุณนะถ้าคุณตัดใจ move on เนาะ คนที่เพิ่งตัดใจ move on ไม่เกินเดือนหนึ่งคุณจะได้เจอ คนที่ตัดใจแล้ว move on แบบอย่างไวนะ คุณก็จะได้พบได้เจอของขวัญชิ้นใหม่ คนที่เข้ามาเป็นของขวัญ คนที่ใช่ คนที่ดีที่สุดเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีกว่าที่คุณกำลังหมกตัวเองอยู่ในห้อง หรือปิดกั้นตัวเองอะ่ะ คนไหนที่ปิดกั้นตัวเอง ถ้ากล้า move on ออกมา ตัดใจซะ move on ออกมา คุณจะได้พบได้เจอแบบรวดเร็วทันใจ แต่ถ้าใครที่ได้พบได้เจอแล้ว ความสัมพันธ์อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าไม่เกินสิ้นปีนี้หรอก ความสัมพันธ์ของคุณจะขยับ จะขยับไปอีก step หนึ่งอย่างแน่นอนจากคนคุยเนาะไปเป็นเริ่มเป็นคนที่แบบมีความชัดเจน มีการลงรายละเอียด มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนเพิ่มขึ้น นี่คือพรที่ประสิทธิ์ประสาทผลว่า ถ้าใครที่คุยคุยกันอยู่ความชัดเจนของคุณจะชัดเจนขึ้น จะกลายเป็นรักแท้ มันจะเริ่มแบบมีความลงรายละเอียดในชีวิตของกันและกันมากขึ้น ว่าจะวางแผนอนาคตอย่างไร จะตัดสินใจในอนาคต จะทำอย่างไรให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน จากคนคุยก็จะเป็นแฟน จากแฟนก็จะเริ่มแบบมั่นหมาย จะหาแบบเลิกมั่น จะหาเลิกแต่งแล้วเนี่ย เนี่ยมันจะขยับความสัมพันธ์ไปตามเป็นเป็น step เป็น step นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่สามารถตัดใจจากความสัมพันธ์เก่าๆ ถ้าคุณตัดใจจากความสัมพันธ์เก่าๆ พรประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณ ได้เจอกับคนรักที่เป็นรักแท้ เป็นคู่บุญคู่บารมี ที่จะเข้ามาชัดเจนในชีวิตของคุณ ที่จะเข้ามาเป็นของขวัญให้กับคุณ รับรองว่าคนคนนั้นเขาดีกว่าคนเก่าแน่นอน แต่ว่าคุณจะต้องกล้าที่จะ move on กล้าที่จะตัดใจชัดเจนกับตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีๆ แล้วคนที่ใช่จะเข้ามาในวันเวลาที่เหมาะสม คุณตัดใจได้ไวเท่าไหร่เนาะ คือคือตัดใจแบบว่า อุ้ยฉัน move on แล้วนะ move แต่ปาก คุณก็จะได้แต่ปาก แต่ถ้าคุณ move on ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งที่แข็งกล้าว่าฉันจะไม่เสียใจ ก็คือการปรับจูนพลังงานของคุณให้แบบว่า โอ้ยฉันแบบหลุดพ้นแล้วเว้ย อะไรเงี้ย ให้มีความสุขจากข้างในอย่างแท้จริง คุณถึงจะได้พบได้เจอกับคนที่ใช่ อย่างอย่างที่แบบว่าเข้ามาเป็นของขวัญของกำนันเข้ามาอยู่ในชีวิตเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นดีขึ้นแล้วเป็นคนที่ใช่ในอนาคตสำหรับคุณจริงๆแล้วคนคนนั้นจะรักคุณจะซื่อสัตย์จะชัดเจนกับคุณอย่างที่คุณแบบฉันซื่อสัตย์ฉันชัดเจนกับฉันสิ่งที่ฉันต้องการมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วคุณกล้าตัดใจแล้วคุณคิดว่าคุณต้องการแบบไหนคุณชัดเจนกับตัวเองคุณจะได้พบได้เจอกับคนคนนั้นนี่แหละพรอันประเสริฐที่จะประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณคนที่เลือกกองที่สองใบที่สองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สามใบที่สามใบนี้นะคะเรามาดูซิว่า พรใดที่กำลังประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณเป็นอย่างไรนะคะขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณคนที่เลือกกองที่สามใบที่สามก่อนถ้าใช่ไปดูกันต่อถ้าไม่ใช่เลือกกองใหม่ได้เลยนะคะสี่ไม้เท้าราชินีไม้เท้าเจ็ดถ้วย แฮงแมนแล้วก็หก หกถ้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมไอ้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีไฟกับน้ำเป็นหลักสำหรับคนที่เลือกกองที่สามใบที่สาม ถ้า พลังงานไม่ตรงลองฟังพลังงานหลักๆกันนะคะตัวตนของคุณนั้นคุณเป็นคนที่แบบ จริงจังมั่นคงโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงมากๆเนาะถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็คืองานที่คุณทำก็จะต้องเป็นงานที่มั่นคงที่จะสามารถเลี้ยงชีพแบบอยู่แบบสบายๆอ่ะอ่าอ่าสามารถเลี้ยงครอบครัวสามารถจุนเจือคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่แบบจะต้องเก่งจะต้องเป็นแบบเบอร์หนึ่งเนาะอ่าหรือเป็นแบบแนวต้นๆในสายงานนั้นในอาชีพนั้นๆไม่เป็นสองรองใครแน่นอนเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งชีวิตของฉันสิ่งที่ปรารถนาถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะต้องเป็นคนที่ แฟนรักแฟนปรารถนาแล้วก็ความสัมพันธ์ที่คุณปรารถนาที่อยากได้คุณจะรอคอยคนที่ จะเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวเท่านั้นถ้าใครที่มาแบบเล่นๆมาแบบแบบเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ยคุณไม่สนใจหรอก แนวโน้มว่าฉันรอได้ฉันไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าหน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะคนที่เลือกกองที่สามใบที่สามเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดีมันไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นของขวัญคุณก็พร้อมที่จะรอหรือคุณก็พร้อมที่จะอยู่คนเดียวได้แต่ถ้าความสัมพันธ์นั้นเข้ามาเป็นของขวัญของกำนันเข้ามาเป็นสิ่งที่ดีคุณก็โอเคพร้อมที่จะเปิดใจพร้อมที่จะเดินไปพร้อมที่จะเปิดใจเรียนรู้และเดินไปด้วยกันนี่ก็คือ พลังงานของคุณคนที่เลือกกองที่สามใบที่สามแต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่เลือกกองที่สามใบที่สามเนี่ยมันจะเป็นพลังงานถ้าเป็นความรักเนี่ยอาจจะยึดติดอยู่กับความรักเก่าๆหรืออาจจะเหมือนกับว่าความรักเก่าอ่ะยังฝังใจคุณอยู่มันยังไม่สามารถที่จะมีใครที่จะ มาเอาชนะใจคุณได้เหมือนกับคนคนนั้นเนาะมันมีคนคนหนึ่งแหละอยู่ในใจของคุณที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่ เนาะแนวโน้มที่ว่าคิดถึงเขายังรอเขาถ้าเขากลับมาคุณก็โอเคแต่ถ้าเขาไม่กลับมามันก็แบบมันยังไม่มีใครอะที่แบบโดดเด่นเกินคนคนนี้มันยังเหมือนกับความรักที่ฝังใจเนาะเนี่ยก็คือพลังงานของคุณคนที่เลือกกองที่สามใบที่สามถ้าใช่ไปดูกันต่อถ้าไม่ใช่เลือกกองใหม่นะคะมาดูซิว่าพรประเสริฐอันใดที่จะประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณเป็นอย่างไร พรที่จะประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณคนที่เลือกกองที่สามใบที่สาม นี้นะคะ นั่นก็คือ ความสุขความเบิกบานนะคะ พรอันประเสริฐที่คุณกำลังรอคอยความ ความรักเก่าหรืออะไรแบบที่แบบว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีคนรักเก่าในใจในกรณีที่มีคนรักเก่าในใจเนาะพรอันประเสริฐประเสริฐประเสริฐอะไรนะพร ที่จะประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณนั้น วิมองว่า เขาจะทำให้คุณ ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของใคร คุณจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้น คุณจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้นเหมือนที่เหมือนที่ตัวตนของคุณเป็นน่ะทุกอย่างก็คือฉันจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งถ้าสมมุติว่าอ่า มีสองเคส วิรู้สึกว่ามีสองเคสคนที่เลือกกองที่สามใบที่สามอ่าถ้าคนที่ รอคอยคนรักเก่าแต่ในกรณีนี้คนรักเก่าของคุณเขาไปมีคนอื่นเขาไปเลือกคนอื่น คุณอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะการการรอของคุณน่ะการรอคอยของคุณมันสิ้นสุดแล้ว ถ้าใครที่ที่แบบว่าแฟนของคุณนอกใจหรือคนรักของคุณคนคุยของคุณอะไรก็แล้วแต่เขาเขาเขาไปเลือกคนอื่นแล้ว คุณจะสามารถที่จะตัดใจแล้วคุณแบบคุณจะสามารถที่จะตัดใจแล้วคุณจะจะไปเลือกคนอื่นได้อะจะมีคนคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณ สำหรับคนที่รอคอยคนเก่าแต่ว่าคนเก่าของคุณไปเลือกคนใหม่ มันจะมีเหตุดลบันดาลใจว่า มีคนอื่นเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วทำให้คุณสามารถที่จะตัดใจจากคนเก่าการรอคอยของคุณสิ้นสุดและคุณจะได้อยู่ในปัจจุบันคุณจะสามารถที่จะ move on ได้แล้วคุณจะได้ค้นพบค้นเจอคนใหม่แล้วคุณได้ไปเลือกคนใหม่ คนคนคนใหม่แล้วคนนั้นน่ะที่แบบว่าคุณอาจจะแบบอุ้ยใครๆก็แบบไม่สามารถที่จะเอาชนะคนคนนี้ได้เลยเนี่ย คนคนที่ดีกว่า คนที่เป็น the best กว่าเนี่ยเข้ามาทดแทนคนคนนั้นได้ คุณจะสามารถที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ได้แล้วคุณ move on ได้แบบทันทีเลย คุณจะยึดอยู่โอ้ปัจจุบันฉันมีความสุขฉันยึดกับปัจจุบันดีกว่าฉันแฮปปี้แล้วคนที่เป็นปัจจุบันคนที่เป็นคนใหม่ของคุณน่ะจะเป็นอนาคตของคุณเหมือนกับว่าคุ้มค่าในการรอคอยมันเหมือนกับว่าคนคนนี้คุณจะขอบคุณคนเก่าด้วยซ้ำไปที่เขาทำให้คุณแบบ move on ทำให้คุณแบบรอคอยโดยที่แบบไม่วอกแวกเนาะแล้วได้พบได้เจอกับคนคนนี้มันเหมือนกับเป็นความสุขอันหอมหวาน เป็นเป็นแฟนใหม่ที่แบบทำให้คุณมีความเบิกบาน มีความสดใส รู้สึกแบบหอมหวาน รู้สึกแบบสวีทจังเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ คนที่ตัดใจ มันก็เหมือนกันเนาะ แต่ว่าคนเก่าที่ไม่ตัดใจเนี่ย คุณยังไงคุณก็ได้พบได้เจอคนใหม่ที่แบบดีกว่า แล้วทำให้คุณตัดใจได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ตัดใจได้เนี่ย ก็ก็เนี่ยเป็นคนใหม่ หรือว่าคุณกำลังคนคนที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ย คนที่คุณกำลังคุยอยู่ คนที่กำลังจะได้พบ คนที่กำลังจะได้เจอเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่าเป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมี คู่คู่แท้ในอดีตชาติ ที่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีความคุ้นเคย เนาะ แต่ว่าการที่คุณได้พบได้เจอกับแฟนใหม่ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ราบรื่นเนาะ เขาดีกว่า เขา perfect กว่า ก็คุ้มค่าที่คุณจะลงใจ คุ้มค่าที่คุณจะเลือกเส้นทางใหม่แล้วไปกับเขา แต่เส้นทางระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะขรุขระนิดนึง อาจจะยังแบบห่างไกล ในความสำเร็จนิดนึง แต่มันคุ้มค่าที่คุณจะรอคอยที่คุณจะไปกับเขา ในกรณีที่ใครที่ตัดใจได้แล้วเนี่ย เส้นทางความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันจะมีความแบบเข้าอกเข้าใจกันเนาะ ถึงแม้ว่ามันระยะทางมันอีกยาวนานก็ตาม หรือมันอาจจะห่างไกลในความสำเร็จก็ตามแต่ แต่คุณถ้าคุณยึดปัจจุบัน แล้วคุณไปต่อกับเขาคนนี้ รับรองคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ดังนั้นพรอันประเสริฐที่จะประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคนที่เลือกกองที่สามใบที่สามก็คือ คุณจะได้เจอคู่แท้ แล้วเดินไปกับคุณอย่าง คุ้มค่าในการรอคอย คนคนนี้คุ้มค่าในการรอคอยกับคุณอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่า จะมีใครเนาะเข้ามาในความสัมพันธ์ ถ้าคุณได้คบกับเขา เขาคนนี้จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ จะเป็นคนที่จริงใจ จะเป็นคนที่โฟกัสเฉพาะคุณเท่านั้น เขาจะไม่โฟกัสคนอื่น คนที่คุณเคย ผิดหวังเสียใจ คนที่เขาเคยไปเลือกคนอื่น คนเหล่านั้นไม่คุ้มค่าที่คุณจะรอคอย คุณจะได้ คุณจะได้เห็น เห็นภาพที่ชัดเจนว่าคุณควรจะตัดใจหรือคุณควรจะไปต่อ แล้วคนที่คุ้มค่าในการรอคอยของคุณ เขาจะแสดงให้คุณได้เห็นว่า ถ้าคุณเลือกเขาคุณจะไม่ผิดหวัง คุณจะเจอเส้นทางใหม่ คุณจะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคง ความผาสุกในอนาคต นี่คือพรอันประเสริฐ อันประเสริฐที่เขาจะประสิทธิ์ประสาทผลให้กับคุณได้เห็น ให้คุณได้เจอในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ถ้าใครได้เจอแล้ววิก็ขอแสดงความยินดีด้วย ถ้าคุณเดินไปกับเขา คนคนนี้จะทำให้คุณได้เห็นว่าคุ้มค่าในการรอคอยอย่างแน่นอน จงเชื่อมั่นในจิตวิญญาณ จงเชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณนะคะ Recovery คือการค้นพบจากภายใน ที่จะทำให้คุณได้มั่นใจ มันเหมือนกับว่า สิ่งคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคือคนที่ใช่ จิตวิญญาณของคุณมันเหมือนกับว่าถ้าเป็นคนที่ใช่ แวบแรกที่คุณรู้สึก คุณจะรู้สึกแบบสบายใจ คุณจะรู้สึกมั่นใจ คุณจะรู้สึกแบบ แบบสบายใจแบบบอกไม่ถูก แล้วคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ปลอดภัย ถ้าคุณไปกับคนคนนี้มันจะมีความมีความสุขแบบลึกๆในใจของคุณแน่ๆนะคะ แล้วคุณจะมองเห็นอนาคตว่าถึงแม้วันนี้มันจะเหนื่อย มันจะลำบาก มันจะยังแบบอยู่ห่างไกลความเป็นไปได้อยู่ แต่ถ้าคุณกับเขาต่างคนต่างเรียนรู้ ต่างคนต่างรอคอยที่จะได้เจอกัน ต่างคนต่างรอคอยที่จะได้มองเห็นอนาคตร่วมกันแล้วอะ แล้วแบบรอคอยว่าแค่ความสำเร็จนิดเดียวน่ะ ความสำเร็จก็จะมาแล้วอะ คุณจะมีความสุขเนาะ คุณจะแบบได้เฉลิมฉลองกันอย่างแน่นอน ชุด A New Direct เลือกเส้นทางใหม่ จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความผาสุก ก็ขอให้คนที่เลือกกองที่สามใบที่สาม สุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา จากคนที่ มีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับอดีตชาติ เกี่ยวกับรักแท้ คุณก็จะได้เจอรักแท้ของคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ